ปัจจัยที่มันเกี่ยวข้องกับการบริการไอ้พวกนี้มันมีผลไหม
คือสมัยก่อนเนี่ยนะคนคิดว่าถ้าเราขายสินค้าที่เห็นอะไร
ก๋วยเตี๋ยวดีอย่างเดียวอาจารย์มาเลยนี่ชามใหญ่มากวัตถุดิบดีก้ามปูใหญ่
โอ้ แล้วลองวางโครมนี่ไงไหมเอา <laughs> ค
<laughs> คงขายได้
งมีลูกค้าเข้าแหละใช่ไหมอย่างน้อยต้องพูดจาดีเห็นไหมเอาเชิญนั่งครับหรือสมมุติว่าร้านเต็มโต๊ะรอแป๊บนึงครับเดี๋ยวจัดโต๊ะให้นี่ถือเป็นบริการ
<laughs> อ่า อือฮะ อือฮึครับ ครับ
หรือว่าพนักงานที่เสิร์ฟเหมือนกันแหมก็ต้องวางนิ่มๆใช่ไหม ใช่ไหม
เออ
สมมติแล้วคอยดูสมมติว่าเราเคยมีไอ้กระดาษชำระทิชชู่ให้หมดต้องเติมไม่ใช่ให้ลูกค้า
ครับ
ขอทิชชู่หน่อยไม่ใช่ใช่ไหมเราต้องคอยเนี่ยสอดส่องว่าลูกค้าขาดเหลืออะไรบ้างอย่างไอ้เนี่ยไอ้พวกเครื่องปรุงต่างๆล้างเสียมั่งไม่ใช่ว่าเคลอะทุกวันลูกค้าไม่ได้ต้องการภูมิต้านทานเชื้อรานะท่าน
อ่า ครับ อือฮึ อ่าฮะ <laughs> เออแสดงว่าสิ่งเหล่านี้ก็เกี่ยวหมด
เกี่ยวนี่ขนาดเราคุยเรื่องธุรกิจง่ายๆอาจารย์คิดดูถ้าเป็นธุรกิจที่มันซับซ้อนกว่านี้ที่ลูกค้าต้องจ่ายเงินครั้งหนึ่งเป็นหมื่นเป็นแสนจะทำไง
อือฮึ เยอะๆครับ
เห็นไหมที่มีข่าวอยู่ทุกวันนี้เหมือนบางไอ้พวกไอ้บริษัทรถยนต์บางบริษัทนี่ผมถือว่าการไม่ค่อยรับผิดชอบลูกค้ามีผลเยอะนะแล้วบางครั้งท่านอาจจะนึกไม่ถึงว่าทำไมยอดขายบริษัทของท่านเนี่ยถึงสู้บริษัทอื่นไม่ได้สิโอ้ท่านทีลูกค้ายังไงพ่อคุณ
ครับ อ่า ครับ
ถ้าฟังชมรายการนี้อยู่ท่านนึกไว้เลยลูกค้าถูกเสมอและลูกค้าเป็นพระเจ้าบางครั้งนี่ท่านต้องยอมขาดทุนกับลูกค้าวันนี้ถ้าสินค้าท่านมีปัญหานะเพราะว่าถ้าลูกค้าก็ประทับใจแล้วนี่ท่านแก้ปัญหาให้เขา
ครับ ครับ อืม อือฮึ
อนาคตน่ะ ท่านกินไปได้เรื่อยๆผมดูแล้วผมผิดหวังมากนะ
ครับ <laughs>
มาชมรายการเรากลับตัวใหม่นะ
อ่าใช่คราวนี้อาจารย์มีผลิตภัณฑ์ดีแล้วใช่ไหมครับมีบริการดีแล้ว มันยังมีอย่างอื่นอีกไหมอย่างเช่นอาจารย์โอ้โหอยากจะเขาเรียกอะไรส่งเสริมการขายอยากจะโฆษณาไอ้พวกนี้เข้ามาช่วยได้ไหม
เอาแน่นอนช่วยได้เพราะว่าอย่างบางครั้งเนี่ยสมมุติว่าไอ้นี่ นอกเหนือจากก๋วยเตี๋ยวหน่อยนะอย่างในธุรกิจทั่วไปเนี่ยบางครั้งไอ้ผลิตภัณฑ์ที่เรามีอยู่แล้วลูกค้ารู้จักอยู่แล้วอันนี้ยังไม่ค่อยมีปัญหาแต่แน่นอนว่าการส่งเสริมการขายอย่างการโฆษณาการให้ลดแลกแจกแถมก็ยังต้องมีอยู่เพราะว่าคู่แข่งเขาก็จะทำไงแล้วเราควบคุมคู่แข่งไม่ได้เราบอกอยู่แล้วแต่เราควบคุมของเราได้แล้วยิ่งกรณีที่เราออกผลิตภัณฑ์ตัวใหม่
ครับ อืม ครับ อืมครับ ครับ
เพื่อจะดึงลูกค้าทั้งกลุ่มเก่าให้อยู่แล้วก็ดึงลูกค้ากลุ่มใหม่ให้เข้ามาซื้อสินค้าเราอันนี้ในการโฆษณายิ่งจำเป็นเพราะว่ามันจะสื่อสารให้ลูกค้ารู้ว่าเรามีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่มาสนองตอบความต้องการแล้วนะเพราะนั้นรีบมาซื้อ
กลุ่มใหม่เข้ามาอีก ครับ ครับ ไอ้พวกปัจจัยพวกนี้เราสามารถควบคุมได้ถูกไหมอาจารย์
ของเราเราควบคุมได้สิเราจะใช้จ่ายค่าโฆษณาเท่าไหร่จะให้ส่วนลดเท่าไหร่จะส่งเสริมการขายเท่าไหร่จะจ้างพนักงานขายกี่คนดีพวกนี้เราควบคุมได้โดยดูจากฐานลูกค้าของเราดูจากยอดขายของเราอะไรใช่ไหมเพื่อจะทำให้มันโตขึ้นไปมากกว่านี้แต่ถ้าของคู่แข่งเราไปควบคุมก็ได้ไง
ของคนอื่นอ่ะ ครับ อ่า ครับ ครับ อือฮึ ควบคุมเขาได้ไหมอาจารย์เอ้ยวันพรุ่งนี้
ไม่ได้เราไม่ใช่มาเฟีย
พรุ่งนี้ปิดได้ไหม
นะ
<laughs> <laughs> คือวันนี้ผมอยากขายได้จำนวนเยอะๆเดินแล้วไปบอกเขาว่าพรุ่งนี้ปิดร้านก่อนได้ไหมแป๊บหนึ่งเปิดสายกว่าปกติก็ได้
อืม คืออะไรปิด
เราเดินไปทำบอกเขาอย่างนี้ได้ไหม
ไม่ได้
แสดงว่าปัจจัยพวกนี้เราควบคุมเขาไม่ได้
เราไม่ใช่เจ้าพ่อใน
พอเป็นคู่แข่งแล้วเนี่ยเราแทบจะควบคุมเขาไม่ได้เลยถูกไหมครับ
ควบคุมไม่ได้อันนี้ถ้าปัจจัยของคู่แข่งเขาก็มีสิทธิ์ลดราคาสินค้าเขาเพื่อเพิ่มยอดขายใช่ไหมเขาก็มีสิทธิ์โฆษณาสินค้าของเขาเขาก็มีสิทธิ์ที่จะส่งเสริมการขายรูปอื่นๆ
อืมฮึ ครับ คือสิ่งอะไรก็ตามแต่ที่เราทำได้คู่แข่งก็
ทำได้เพียงแต่เราต้องคาดการณ์ไงว่าถ้าเขาทำอย่างนี้เนี่ยมันจะส่งผลต่อธุรกิจของเรายังไงส่งผลต่อยอดขายของเรายังไงแล้วเราควรจะต้องปรับ
ทำได้เช่นเดียวกันถูกไหมครับ ครับ
ตัวยังไง จะปรับผลิตภัณฑ์จะปรับเรื่องราคาจะปรับเรื่องการส่งเสริมการขายจะปรับเรื่องพนักงานเราก็ต้องปรับไม่ใช่ว่ายืนตาปิบๆให้คู่แข่งทำอย่างเดียวอย่างนั้นก็
อืม
ไม่ควรจะอยู่ในโลกธุรกิจ
เออ อาจารย์คำถามสุดท้าย กำจัดคู่แข่งได้ไหม
จะจำกัดคู่แข่งได้มีอยู่ทางเดียว
ครับ
ผลิตสินค้าและบริการให้ได้ดีกว่าคู่แข่งในแทบทุกเรื่องแล้วลูกค้าเนี่ยผละจากคู่แข่งมาหาเรา
ย้อนกลับมาตอนที่เราตั้งต้นคุยกันเลยอาจารย์ผลิตภัณฑ์ดีใช่ไหม
ใช่
บริการดีสุดท้ายถึงจะกำจัดคู่แข่งได้
ถูก
ไม่ใช่เอาปืนไปยิงเขา
โอ้ไม่ใช่เราไม่ใช่เจ้าพ่อเราอยู่ในโลกธุรกิจเสรีที่เราเคารพกฎหมายใช่ไหม
อ่า ครับ
อันนั้นมันเป็นโลกของพวกมาเฟียเราไม่ใช่ไง
<laughs> ไม่ใช่ทำอย่างนั้น
เราเป็นนักธุรกิจที่มีศีลธรรมไม่ใช่อาชญากรเพียงแต่เราต้องปรับปรุงสินค้าของเราทั้งในเรื่องคุณภาพสินค้าทั้งในเรื่องการหีบห่อในการขนส่งในเรื่องบริการหลังการขายในเรื่องพนักงานอะไรต่างๆเนี่ยสอบถามลูกค้าประเมินลูกค้ารู้พฤติกรรมลูกค้าแล้วตั้งในราคา
อ่า ครับ
สินค้าที่ลูกค้าก็บอกว่าโอ้ยคุ้มเหลือเกินที่ซื้อสินค้าเราคู่แข่งมันก็ไปเองถ้าลูกค้าไม่เอาเขานะเขาก็อยู่ไม่ได้
ครับ อืม
ลูกค้าเอาเราเราก็อยู่ได้เพราะเราบอกแล้วเราเริ่มจากคลิปแรกที่ลูกค้าตอนนี้คลิปที่5แล้วมึงเราก็ยังอยู่ที่ลูกค้าอยู่ดีเลย
ครับ สรุปส่งท้ายก็คือว่าลูกค้าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆดังนั้นปัจจัยอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับลูกค้าแล้วปัจจัยอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับเราที่เราสามารถควบคุมได้ทำไปเถอะนะครับใช่ไหมครับแต่ปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับคู่แข่งของเราเนี่ยเรากำหนดกฎเกณฑ์ไม่ได้ต้องย้อนกลับมาดูที่ตัวเราแล้ว
ใช่ ทำให้มันดี ถูก
ว่าเราจะพัฒนาตัวผลิตภัณฑ์ของเรายังไงให้ดีขึ้นบริการของเรายังไงให้ได้เปรียบนะครับสิ่งนี้คือสิ่งที่สำคัญนะครับ
ใช่เลย แน่นอน